สวัสดีค่ะคน เยอะมาก <laughs> ไม่รู้มีที่กดสไลด์ป่ะคะไม่มีใช่ไหม ไม่มี อืมงั้นจะยากนิดนึง ทำไงดี <laughs> อ๋อมีแล้วมีคนกดนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานนะคะ เราร่วมใจกันอธิษฐานนะ ก็แต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ขอบคุณพระองค์ที่สำหรับสิทธิอำนาจที่พระองค์มอบให้ให้เราให้ลูกได้มาแบ่งปัน ขอให้ทุกคำพูดที่เราพูดจะเป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระองค์แล้วเราจะสรรเสริญพระองค์ได้อย่างเต็มปาก ขอพระองค์อยู่ในการทรงนำของเราด้วยอธิษฐานฝากทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แล้ววันนี้เปิดหัวข้อมาเรื่องนี้ <laughs> ขอบพระคุณขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีได้แล้วก็มีเครื่องหมาย question mark ด้วย คือได้จริงหรือเปล่าคือมันจะเป็นคำถามอย่างนี้ตลอดเวลาว่าเวลาที่เราเจอเรื่องเมื่อกี้ พี่หาคนร้องเพลงวงออเคสตราได้แล้ว <laughs> จองตัวน้องมิกไว้เลยเราคล้ายๆอย่างนั้นเลยชีวิตของเราเหมือนกับโดนมรสุมนะคะแล้วก็เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงก็เราจะขอบคุณพระเจ้าเวลาที่คนมาขอบคุณพระเจ้าในเรื่องที่มันแบบ ดูแบบ แปลกๆอะไรเงี้ยหรือว่าเราเรารู้สึกว่าไม่เห็นด้วยแล้วแล้วเขาพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แต่ก็แบบมันมีอยู่ข้อหนึ่งพระคัมภีร์ข้อนี้ทุกคนจะรู้อยู่ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบหกถึงสิบแปดใช่ไหมคะบอกว่าจงชื่นชมยินดีอยู่เสมอจงอธิษฐานอยู่เสมอจงขอบพระคุณ ในทุกสถานการณ์เพราะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์ จะเป็นไปได้ไหม <laughs> นี้เรามาดูว่าการขอบคุณจริงคืออะไรนะคะการขอบคุณจริงคือการแสดงให้เห็นคุณค่า ต้องซาบซึ้งด้วย ปลื้มด้วยปิติด้วยชื่นชมยินดีนะแล้วเราต้องจำได้ด้วยว่าทำไมเราถึงขอบคุณแล้วก็เรายอมรับด้วยในการขอบคุณนั้นอันนี้เป็นความหมายของการขอบคุณนะ ในทุกกรณี ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องธรรมดา เฉยๆดีดีกลางๆดีธรรมดาหรือว่าดีมากดีมากที่สุดแบบนี้เลยนะแล้วก็ไม่ดีด้วย เพราะบางทีมันไม่ใช่มีเรื่องดีอย่างเดียวไม่ดีด้วยไม่ดีธรรมดาไม่ดีที่สุดจนถึงว่ามันเลวร้ายมากแล้วอะไรเงี้ยในชีวิตของเราอาจจะมีเรื่องแบบนี้ตลอดเวลา นะแล้วเราจะขอบพระคุณขอบพระคุณพระเจ้าได้หรือเปล่านะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าได้ด้วยนะเราต้องไม่ต่อว่าด้วยนะว่าเรื่องนี้ทำไมเกิดกับเราเหมือนคุณแม่บอกทำไมปวกขึ้นบ้านอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ในตอนนั้นเราจะไม่รู้สึกว่าเราโทษพระเจ้าเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราขอบคุณได้จากใจ ถามทุกคนดีกว่าทำได้ไหม ยากมาก <laughs> คือว่าจะแบ่งปันประสบการณ์เมื่อปีก่อนนะคะเพราะว่ามีมี เรื่องแบบไม่คาดฝันในชีวิตเกิดขึ้นแบบเยอะมาก เรียกว่าแบบบางทีก็ไม่แน่ใจว่าพระเจ้าจะให้เกิดเรื่องนี้ทำไม เด็กก็มาก็มาเยอะแล้วเยอะจนต้องเพิ่มวันเรียนหนึ่งวันแล้วต้องเพิ่มวันที่สอนหนึ่งวัน หลังจากหนังสือเล่มนี้มาเนี่ย คราวนี้สอนเยอะเลยสอนเช้าสอนบ่ายคือเด็กที่มาจากที่ไกลๆหรือว่า คนมาคนที่อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคใต้อะไรเงี้ยก็โทรศัพท์มา บางคนก็จะมาซื้อของอะไรประมาณนี้แล้วก็มีนักเรียนเพิ่มขึ้นเยอะมาก ในขณะที่นักเรียนเพิ่มขึ้นเยอะแบบคาดไม่ถึงเราก็ต้องไป เที่ยว <laughs> อีกแล้ว พระเจ้าให้เราไปที่ที่ลำบากเพราะร่างกายแข็งแรงแล้วนี่เจ้าบอกให้ไปอินเดีย โอ้โหอินเดียนี่ข่าวลือหนาหูมาก <laughs> คิดว่าทุกคนคงรู้กิตติศัพท์อินเดียดีนะคะว่า อินเดียเนี่ย มีคนลือว่ามันเหม็นมีคนลือว่าสกปรกสกปรกด้วยนะฝุ่นก็เยอะแล้วก็มีแต่บนถนนมีแต่วัววัวเป็นใหญ่ ขี้วัวเป็นรอง <laughs> ไอเราร้องของมันอีกอะไรเงี้ยเพราะเราต้องระวังมากเราเดินเราเราต้องแบบถนนไม่ใช่ของเราเลยต้องระวังแบบเออระวังว่าจะเหยียบขี้อะไรประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวมีของฝากเต็มเลยหรือว่าเออเขาบอกว่าทำทุกอย่างในน้ำแล้วน้ำก็จะสกปรก อืมเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็มีคนลือด้วยตอนสมัยเรียนเนี่ยมีหนังสือของอาจารย์แสงอรุณเป็นสถาปนิกนะคะที่จุฬาบอกว่า ทัชมาฮาลสุดแสนมหัศจรรย์อะไรเงี้ยสวยมากสวยจนแบบเรา เออต้องต้องไปดูก่อนแล้วเราค่อยตายอ่ะอารมณ์นั้นเลยเขาเขียนบรรยายไว้ขนาดนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็เลยมีโอกาสได้ไปจริงๆก็อยากรู้ว่าที่เขาลือกันลือจริง หรือจริงหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆก็ บอกว่าเออปีนี้จะไปอินเดียดีใจมากนะคะเพื่อนๆที่ backpack ด้วยกัน เราไปเออ ทุกคนเห็นนิวเดลีใช่ไหมคะ <laughs> ลองดูแผนที่ คืออินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่มากแล้วมันใหญ่กว่าประเทศไทยนะต้องเข้าใจว่าเขาใหญ่กว่าเราเยอะแล้วก็มีพื้นที่หลายประเภทมีพื้นที่ หลายรูปแบบมากมีทั้งแบบที่สูงที่ต่ำอะไรเงี้ยมีหิมะด้วยมีที่ราบด้วยนะนิวเดลีอยู่ตรงสีแดงๆเห็นปะคะ จากนิวเดลีขึ้นไปเนี่ย ปึ๊บเห็นคำว่าศรีนาคาไหมคะอยู่ในแคว้นของแคชเมียร์จามูจามูและแคชเมียร์ไอ้แคชเมียร์เนี่ยเราได้ไปที่หน้าศรีนาคาแล้วเราก็ได้ไปที่เล เลอยู่ข้างๆกันถ้าเห็นปุ่มดำๆนะแล้วก็ลงมาเอ่อที่ใจเปอร์ด้วยอยู่ในอุตรประเทศเอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อุตรประเทศ ราชสถาน <laughs> เดี๋ยวอีต้าจะว่านะอยู่ในราชสถานแล้วก็ข้างๆมีอักราด้วยอักรามีที่ที่เป็นที่ที่มีทัชมาฮาลอยู่นะ ก็อยู่ในอุตรประเทศ นะก็อยู่กิ๊กนั่งรถก็เรานั่งเครื่องบินไปเนาะ ใครจะนึกว่าอินเดียไม่มีอย่างนี้อินเดียมีอย่างนี้ด้วยนะนี่ภาพจากบนภูเขาไอ้ภาพภาพจากบนเครื่องบินเนาะตอนที่เราถ่ายเอ่อที่ถ่ายตอนอยู่บนเครื่องบินนะคะ เนาะนี่คือเลค่ะเราไปเลเมืองแรกนะ แห้งๆไม่มีคนเลย ดูเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตอะ <laughs> เพราะว่าเหมือนเป็นโรงงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าจริงคือบ้านแล้วก็อากาศเขาเป็นอย่างนั้นเองนี่คือเกสต์เฮาส์ที่เราไปพักไปถึงวันแรกเนี่ยเขามีงานเลี้ยงเหมือนเลี้ยงต้อนรับเราเลยแต่ไม่ใช่นะคะลูกสาวของเจ้าของเนี่ยเกิด เขาเกิดตอนที่หน้าหนาวพอเราไปถึงเขาก็เลยเลี้ยงเลี้ยงเหมือนกับอากาศอุ่นขึ้นแล้ว มาดูว่าอุ่นขึ้นเท่าไหร่นะคะ <laughs> อุ่นขึ้นแล้วค่ะอุ่นขึ้นเดิมเนี่ยจะติดลบประมาณลบสามสิบอะไรเงี้ยนี่อุ่นขึ้นแล้วนะคะเขาก็เลยจัดงานเลี้ยงลบหนึ่งแค่นี้เองตอนไปจำได้ประมาณลบสามอะไรเงี้ย เนาะแล้วก็ เขาเชิญทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเชิญแบบบ้านหมู่บ้านใกล้ๆด้วยอ่ะห้าร้อยคน เหมือนเลี้ยงเราเลยจริงๆเลย <laughs> เราไปแค่แปดคนนะนี่แต่งตัวเต็มยศเลยนี่ชุดที่เขาใส่กันก็ประมาณเป็นคนแบบทิเบตนะพื้นที่เขาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะภูเขาสามร้อยหกสิบองศาภูเขาหิมะด้วยนะยอดเขามีหิมะปกคลุม นี่ไปวัดทิเบตก็จะมีลามะนี่ลามะเล่นเล่นบอลอยู่ด้วยนะเหมือนหมู่บ้านพลัมเลย ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่า นี่อันนี้ Live to Love นะนี่ถังขยะเขาน่ารักมาก เอ่อตึกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะตึกที่เป็นวัดทิเบตจะเป็นประมาณนี้ วิวก็จะอย่างเงี้ยค่ะวิวแบบไม่รู้สวยเหมือนที่เราถ่ายหรือเปล่า มอนิเตอร์ไม่ค่อยดีนะคะ แล้ววัดก็จะสีสันเยอะๆ เหมือนโปตลาเลยอยากไปทิเบตมานานแล้วนะคะ มีวิวแบบนี้ด้วยวิวแบบน้ำด้วย อืมวันนี้วันที่สองค่ะ เจ้าสอนเลย <laughs> วันที่สองนะสนุกมากแล้วขึ้นเขาแบบนี้ค่ะทางเป็นแบบนี้เลยนะจากเดิมเนี่ยถนนเป็นสีปูนปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปหิมะมาจากไหนไม่รู้นะเราไปกาดงลาพาส ชื่อเรียกยากนิดนึงนะ มันบนความสูงคือที่เลเนี่ยก็สูงมากอยู่แล้วคนประมาณ สามพันห้าร้อย เนี่ยก็แทบจะแย่แล้วแต่ที่ที่เนี่ย ห้าพันหกร้อย เออที่ที่เลคือประมาณ สี่พัน กว่า สี่พัน อัพด้วยนะแต่ที่นี่นะกาดงลาพาส ห้าพันหกร้อยสอง ขึ้นไปไม่เห็นไม่เห็นถนนแล้วค่ะ โอ้โหมืดไม่ใช่มืดไปด้วยคุมหิมะหมดเลยแล้วก็จอดแบบเปลี่ยนโซ่ด้วยนะ นี่ก็เป็นป้ายที่บอกเราไปกระดุงลานะไม่รู้เขาอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะแล้วก็ถ้าซูมเข้าไปที่ป้ายนั้นนะแต่ว่าซูมไม่ได้ <laughs> ป้ายนั้นจะบอกว่ามันอยู่ที่ความสูงเอ่อ ห้าพันหกร้อยสอง เมตรเหนือระดับน้ำทะเล แล้วต้องคิดว่าประมาณเอ่อเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์เนี่ยยอดเขาประมาณ เจ็ดพัน กว่า อันนี้ ห้าพันหกร้อย แล้วก็ก็เอ่อภูเอาเอาภูอะไรบ้านเราภูดอยอินทนนท์แล้วกัน สองพัน กว่าแค่นี้เอง ไม่ต้องคุยกันเลย ห้าพันหกร้อย อากาศบางมากนะ Sky is the limit <laughs> คืออากาศมันบางมาก แล้วก็ไม่มีอากาศเลยเราก็ไปเล่นกันเออหนาวหิมะก็ตกพายุมีพายุหิมะด้วย มีหมาอยู่สามตัวนี่เป็นคาเฟ่ที่สูงที่สุดในโลก แต่ว่าไม่เปิด ไม่มีไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวนะคนยังไม่มาไม่เปิด แต่ว่า ปาหิมะก็เรียบร้อยลงมาหยุดที่เนี่ย ไปไม่ได้ ติดถนน ย้อนกลับได้ไหม ติดติดติดบนถนนเขาบอกว่ามีเอ่อมีหินหล่น แล้วก็อ๋อมีหินหล่นโอเคหินหล่นแล้วยังไงคะก็ถามคนขับรถเขาบอกว่าประมาณสามชั่วโมงเคลียร์ได้ เหรอสามชั่วโมงหูแค่นี้ก็จะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือ ห้าพันหกร้อย นี่ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะก็รู้สึกว่า อากาศมันเอ่อบางมากแล้วแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอ้วกเพื่อนก็อ้วกกันหมดแล้วคือ ห้าพันหกร้อย นึกไม่ออกต้องนึกว่าอากาศน้อยแล้วขยับก็เหนื่อยแล้วอ่ะประมาณนี้เลยคือคุณขยับนิดขยับหน่อยเนี่ย มันก็เริ่มหอบแล้วคือไม่ไม่ต้องหวังว่าจะลงไปวิ่งเล่นอะไรไม่ต้องเลยไม่ต้องคุยเลยหรือจะไปช่วยเขายกหินก็ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ายกไม่ได้ก็ถามเขาแล้วว่ายกได้ไหมอะไรเงี้ยผ่านไปสามชั่วโมง เดี๋ยวถอยรถก่อน <laughs> เขาบอกถอยรถไปมันตกลงอะไรกันนานมากไม่รู้ ลงงงมากเลยแล้วถอยรถไปปึ๊บ ระเบิดหิน เราก็อ๋อเดี๋ยวก็เสร็จแล้วระเบิดหินจบ <laughs> ดูสักพักเขาก็เราก็ปื๊ดเลื่อนรถมาตรงนี้แหละค่ะร่างกายนี่แย่มากแล้วคือทุกคนเริ่มหลังจากที่อ้วกแล้วก็เริ่มเพลียมากแล้วข้าวก็ไม่ได้กินคือวินาทีนี้คุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ซื้ออะไรไม่ได้เพราะไม่มีใครขายคืออยู่บนนั้นคุณจะไปกินอะไรของที่เราเตรียมไปก็เป็นขนมเป็นมาม่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้มาม่ากรอบๆนะ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว <laughs> กินไปหมดแล้วน้ำเปล่าก็กินไม่ได้เดี๋ยวต้องลงไปฉี่ที่ข้างถนนเพื่อนผู้ชายสบายมากมีเพื่อนผู้ชายไปด้วยไอ้พวกเราเสีย <laughs> ไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ใช่ว่ากลัวหิมะสกปรกนะฮะข้างหลังรถเป็นร้อยเป็นเป็นแบบไม่ใช่ร้อยเวอร์ไป <laughs> สิบกว่าคันตามเราอยู่ข้างหลังลงไปเขาก็เห็นหมดเลยคือก็ฉี่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็อยู่บนรถลงก็ลำบากแล้วผ่านไปสามชั่วโมงระเบิดหินแล้วก็เขาก็พอระเบิดหินเสร็จเขาบอกโอเคโอเคเลื่อนรถไปดูข้างหน้าไอเนี่ยคือจุดที่เราเลื่อนรถมาดูผ่านไปแล้วเริ่มมืดแล้วเห็นไหมคะตอนจากสว่างสว่างเลยเริ่มมืดพอมืดเสร็จก็โหพระอาทิตย์ตกแล้วอ่ะ เขาก็ขับยังยัง <laughs> ขอถอยนิดนึงเนาะ ก็ยังไม่เออยังไม่เสร็จเขาก็เลื่อนรถรถตักคันสีเหลืองๆเนี่ยค่ะอันนี้ถ่ายไกลมากก็เลยมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าลงไปยากมากเขาก็ถอยมาหมุนไปหมุนมาเออเออเออเสร็จผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงที่เราจอดดูอยู่เขาดับเครื่อง พอดับเครื่องเสร็จเราก็อ้าวทำไมอ่ะ <laughs> ถามคนเขาก็เจ๊ดอะไรไม่รู้คนขับรถถามเขาพูดอะไร <laughs> คนขับรถบอกว่าเขาบอกว่า game over หมายความว่าเขาเลิกทำเลย <laughs> เลิกทำเลยแล้วพวกเราล่ะ <laughs> พวกเราต้องอยู่บนนี้เหรอถามเขาว่าเราต้องอยู่บนนี้ไหม เขาตอบว่า maybe <laughs> คืออาจจะได้อยู่อะไรเงี้ยตกใจเลยวินาทีนั้นคิดว่า คือหยิบพระคัมภีร์มาอ่านเลยไอตอนแรกๆนี่ไม่มีอารมณ์อ่านเลยนะพอตอนสามชั่วโมงครึ่งผ่านไปบอก maybe นี่เราหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาดู เฮ้ย พระเจ้าจะรับเราไปเร็วขนาดนี้เลย <laughs> คือตายแน่คือตายชัวร์ๆเพราะว่าอากาศไม่มีแล้วก็ คือหนาวหนาวแบบหนาวมากหนาวบรรพบุรุษมากๆเลยแล้วก็ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีใครไหวแล้วอะแล้วก็ผ่านไปอีกเขาบอกว่าต้องรออีกเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็เลยแบบเอาแล้วทำยังไงอะพอหลังจากเขาพูดไป maybe เขาก็หัวเราะแต่ก็บอกโอเคเดี๋ยวอีกประมาณเอ่อครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งหมื่นเขาก็โทรศัพท์ลงไปดีที่มันเป็นถนนที่เพิ่งทำถนนสายเนี้ยสูงที่สุดในโลกก็มีคนถามว่าขึ้นไปทำอะไรกัน ขอไปอยู่ในเหตุการณ์ที่สูงที่สุดในโลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นที่สุดในโลกแต่ว่า ไม่เอาแล้ววันหลัง <laughs> อะไรที่เขาคุยกันนะแล้วมันเป็นอินเดียด้วยมันเคลียร์ให้เราไม่ได้นะสามชั่วโมงครึ่งไม่เสร็จผ่านไปอีกมันบอกอีกครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะเดี๋ยวเขามีโทรศัพท์พอดีรถถนนเพิ่งทำเสร็จเมื่อต้นปี เดี๋ยวโทรศัพท์ให้เขามารับนะเขาก็โทรลงมาเรียกคนที่เกสต์เฮาส์เอารถมารับบอกอ๋ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง ผ่านไปอีกประมาณสองชั่วโมงนิดหน่อย จะตายกันแล้วตอนนั้นมืดมากแล้วไม่มีอะไรแล้วตายแน่ๆอะไรเงี้ย มืดผ่านไปแล้วก็รู้สึกว่า อ่านอ่านพระคัมภีร์แล้วพระเจ้ายังไม่ได้ให้เราตาย <laughs> โอเคไม่เป็นไร สงสัยจะแค่ทรมานคือความรู้สึกของตอนนั้นคือเหมือนกับเวลาพูดมันเหมือนตลกนะว่าเราติดอยู่หกชั่วโมงกว่าเนี่ยเป็นเรื่องตลกแต่จริงก็ไม่ใช่เลยเพราะว่ามันเหมือนคนใกล้ตาย คือรู้สึกว่าเราเราเราอยู่ใกล้ความตายมากเพราะว่าหายใจไม่ได้เลยแล้วก็อากาศมัน ไม่มีเลยแล้วก็พอไปถึงอีกเอ่อตอนรถมาถึงเนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็เดินไปถึงก้อนหินกองนั้นน่ะ เราถึงจะรู้ว่ามันไม่ใช่หิน มันเป็นภูเขานะมันเป็นภูเขาเลยคือมันสูงมากแล้วเราต้องพยายามปีนข้ามไปข้ามภูเขาลูกนี้ไปอีกโอ้โหแล้วเราใช้แรงคนขับรถจูงจูงเราข้ามกันเพราะว่าเดี๋ยวตกอะไรเงี้ยเขาก็กลัวเดี๋ยวเราจะหกล้มเดี๋ยวกลายเป็นข้าวเปลือกอีกก็พาเราเดินเดินเร็วมากคือเขาไม่เหนื่อยเลยเขาชินแล้วแต่เราเดินไม่ไหวเราเดินตามเขาเร็วมากเลยเดินได้นะแต่ลืมตัวไม่ได้เลยเพราะว่า หายใจไม่ทัน คือเหมือนหัวใจหยุดเต้นเลยยืนอย่างเงี้ยแล้วก็ จองแบบเพื่อนตกใจเฮ้ยแกเป็นไรคือเราเนี่ยแข็งแรงที่สุดในทริปแล้วเพราะว่าเราไม่แพ้อากาศ ดูเหมือนเราไม่แข็งแรงแต่เราแข็งแรงที่สุดในทริปแล้วเพราะว่าเราไม่แพ้ไม่แพ้ความสูงค่ะแต่เพื่อนเนี่ยอ้วกกันหมดแล้ว ถึงคิวอ้วกของเราบ้าง <laughs> ยืนนิ่งจนแบบช็อกอะเฮ้ยทำไงดีมองแบบมองมองถนนว่าต้องหยุดหายใจเพราะว่าต้องลืมหายใจเลยเราลืมหายใจไม่ได้เลยอากาศสำคัญมากแล้วก็พอหายใจไม่ทันเนี่ย หัวใจเต้นขนาดนั้นแบบอ้วกพุ่งออกมาเลยเต้นตามจังหวะหัวใจพรืดออกมา เต็มถนนเลยค่ะเพื่อนเดินหนีเลยเพื่อนที่ข้ามมาด้วยกันเออไปพักบนรถนะ <laughs> เขาเดินขึ้นไปเลยไอเราต้องยืนนิ่งๆอยู่ข้างล่างพอหายใจออกแล้วเนี่ยก็โอเคละเอ้ยพออ้วกเสร็จก็สบายนะคะอาเจียนหมดละท้องก็สบายลงจากเขามาทุกคนปลอดภัยดี มืดๆเนาะมันก็จะมืดอย่างเงี้ยทางมันจะมืดลงมาได้สักพัก ทุกคน ไม่มีใครคุยกับเราเลยเราก็งงอ้าวทำไมอ่ะ พูดอะไรไปไม่มีใครตอบเพราะเราสบายแล้วไงไอ้พวกเขาอ่ะไม่สบายอยู่ <laughs> มือเขาบอกว่าตอนที่คุยคุยแล้วเราไม่คุยกับเขาอ้วกเขาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงเนี้ย เขาจะอ้วกแล้วอยู่ตรงนี้แล้วนะคะก็เลยแบบอ๋อประมาณนี้ละเก้าโมงแล้วต้องรีบแล้ว <laughs> อยู่ตรงนี้แล้วพอข้ามข้ามพอเขาบอก stop ปุ๊บทุกคนลงไปอ้วกพุ่งออกมาเลยนะคะ คราวนี้เราจะเร็วได้แล้วก็คือผ่านมาเนี่ยอีกวันหนึ่งไปเจอป้ายนี้นะ Precious เดี๋ยวนะขออ่าน Precious Human Life นะเป็นจริงๆเป็นคำพูดของดาไลลามะแต่ว่าเราเหมือนแบบ สิ่งที่พระเจ้าสอนแล้วก็เรารู้เลยว่า สิ่งที่มนุษย์คิดเนี่ยไม่ใช่แล้วเราเราคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้เราเชื่อคน ถ้าเราโทรตั้งแต่ชั่วโมงแรกเราได้ออกไปแล้วอะแต่เนี่ยเราเชื่อใจเขาเขาบอกสามชั่วโมงเคลียร์ได้เราก็เคลียร์สามชั่วโมงหกชั่วโมงผ่านไปยังไม่เคลียร์เลยนะแล้วก็ตื่นเออมาเจอป้ายนี้ในวันถัดมาเช้าวันนั้นเลย อ่านแล้วรู้สึกแบบเออพระเจ้ากำลังบอกเราแบบนี้เลยคือในนี้เขียน ถ้ามองเห็นเนาะบอกว่าจริงๆให้เราตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่าเรา เอ่อมีรู้สึกซาบซึ้งในในชีวิตที่มีค่าของเราและให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น เพื่อคนที่มีชีวิตอยู่คนอื่นคือเราเรารู้เลยว่าพระเจ้าเตือนเราแบบนี้บางทีเราอาจจะเผลอไผลไปบ้างนะไปทำ <laughs> เขาลงมาแล้วเหมือนกับว่า ชีวิตเรามีค่าจริงพระเจ้าให้ชีวิตเราเนี่ยแล้วเรามีชีวิตอยู่รอดมาโดยที่เราไม่เป็นอะไรเนี่ย ก็เราต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆว่าเหตุการณ์นี้สอนเราว่าเออควรจะถ่อมใจลงนะแล้วก็รู้ว่า เหตุการณ์ที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นเหมือนในวิทยุที่บอกเลยเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่ทุกขภาพคือเรารอดผ่านมาพระเจ้าอยากให้เราผ่านโปรเซสบางอย่างผ่านกระบวนการเพื่อที่จะเปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้นคือเราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่ามากแล้วก็ ในวินาทีที่ที่เราคิดถึงคนอื่นได้เราต้องทำแล้วก็เรารักคนอื่นได้เราต้องรักเลยประมาณนี้ ข้อข้อความนี้เป็นข้อความที่เขียนโดยดาไลลามะ ไม่ต้องพูดเรื่องความเชื่อละกันแต่คิดว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราแน่นอน นะ Precious Human Life นะคะชีวิตเรามีค่าตื่นมาให้เราคิดอย่างนี้ทุกวัน แล้วก็บรรยากาศวันถัดมาก็เริ่มดีขึ้นทุกอย่างที่เหลือของอินเดียสิวสิว <laughs> คือจะเจอเหม็นเจออะไรเงี้ยไม่มีไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าเราผ่านวันแรกวันที่สองมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างเรารับได้ <laughs> เนาะถนนสวยมากเลยนะผ่านไปเนี่ยไปแคชเมียร์อันนี้ออกจากเลแล้วนะให้ดูแค่นี้พอนะเป็นน้ำจิ้มแต่อยากฝากภาพไว้นี้ไว้ภาพหลังๆของที่อินเดีย นี่คือวัวเขาสิ่งที่เขาไม่กินมีอยู่สองอย่างคือวัวกับหมู ถ้าอยู่ในใจเปอร์ ไม่กินวัวถ้าอยู่ใน แคชเมียร์ไม่กินหมู มีอยู่สองอย่างแต่สองสัตว์เนี่ยมันคือสัตว์คุ้ยขยะของบ้านเรา มันคือคุ้ยขยะจริงๆแล้วผ่านไปตกใจมากนี่เพื่อนถ่ายไว้ แล้วเราจะเห็นว่ามันสกปรกอย่างนี้แหละ วัวกับหมูกินขยะกองเดียวกันด้วย <laughs> เมืองที่มีเทวรูปมีความเชื่อขนาดนั้น เขาก็ไม่ได้ไปไหนเลยแต่ว่าจริงๆต้องยอมรับว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยสวยมากอินเดียเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมที่ดีมากจากเดิมที่เขารับมาแล้วก็ตึกของเขาสวยคือต้องบอกเลยว่าเขาเก่งกว่าเรายอมรับเลยว่าอินเดียเก่งกว่าเรามากแล้วก็แต่ว่า ในด้านของอินเดียเนี่ยมีหลายด้าน ด้านที่ดีก็มีด้านของความสกปรกแบบนี้ก็มีศาลพราหมณ์เนี่ยอยู่กลางถนนเลยในใจเปอร์นะแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกแย่มากแล้วก็เห็นสีสีแบบนี้มันน่าขยะแขยงมาก ต้องบอกว่ามันเออในในความรู้สึกเราเราเราครั้งนี้ที่ไปเห็นเนี่ยครั้งที่เคยไปเนปาลเนี่ยไม่รู้สึกขนาดนี้ แต่ว่าหลังจากที่เชื่อพระเจ้าเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันมันหลอกลวงคนจริงๆคือคนที่แบบกำลังกราบไหว้บูชาสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้รู้เลยมันอยู่ที่ถนนเลยอ่ะศาล แล้วก็ต่ำๆนะแล้วก็เขาก็ไม่มีใครกล้ารื้ออะไรประมาณนี้ เนาะก็ภาพนี้ น่าจะบรรยายอะไรได้ดีปลาน้ำที่ว่าสกปรกเขาลือกันก็จริงเพราะว่าเราได้กินปลาชนิดหนึ่งไม่รู้ปลาอะไรมันเหม็นกลิ่นส้วม คิดว่ามันมาเขาบอกว่าโอ้มาไกลมากปลามาจากเกากาตา <laughs> มาจากไหนเนี่ยเกากาตาคือที่ไหนก็อยู่ในอินเดียนั่นแหละแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะเขาบอกอย่ามากินเลยปลาหน้าร้อนอ่ะ เราก็น่าจะรู้แล้วลืมไปเพราะว่ากินปลาที่แคชเมียร์อร่อยมันเป็นปลาแบบภูเขา คือปลาน้ำเขาสะอาดกว่าที่ที่ใจเปอร์พอลงมาใจเปอร์นึกว่าจะกินปลาเหมือนเดิม ปลาตั้งแต่มาตั้งบนโต๊ะเนี่ยมีแต่กลิ่นส้วมคือส้วมเหม็นๆเลยแอมโมเนียเลยเอางี้ดีกว่ากลิ่นแอมโมเนียเลยคือมันคงเขาคงทำกิจกรรมในน้ำจนปลามันซึมแอมโมเนียเข้าไปเลยอ่ะ แล้วพอมาทอดให้เรากินนี่ทอดแล้วด้วยนะไม่ใช่นึ่ง <laughs> ก็ยังเหม็น คือไม่กินเลยกินไปคำเลิกเลยตอนแรกบอกเฮ้ยใครเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้หรือเปล่านึกว่าที่ร้านเปิดไม่ใช่ ปลานั่นเองนะคะ ผ่านไปเอาแบบเราใกล้จะจบแล้วนะ ชีวิตสนุกสนานมากของฝากจากอินเดียมีเนาะมีตาปั๊มคืออินเดียมีของดีเยอะมากแล้วก็เราได้ของดีจากอินเดียกลับมาเยอะด้วยทัชมาฮาลก็สวยจริงๆนะไม่ได้โกหกนะคะเป็นคำลือที่จริงแล้วก็สถานที่พระราชวังทั้งหมดสวยจริงๆเราได้ตาปั๊มมาจากอินเดียด้วยเป็นบล็อกไม้ที่เขาไว้พิมพ์ผ้านะคะเอามาทำงาน <laughs> เอามาทำงานได้นะเราก็ทำถาดเผาเสร็จแล้วด้วย นะคะ เนาะให้ดูเป็นของฝากนะคะ กลับจากอินเดียนะคะ พระเจ้าก็คืนให้อีกอย่างหนึ่ง อ๋อจะจะได้ออกทีวีนะคะจะออกอากาศวันนี้แหละค่ะ เอารายการเมื่อกี้ก่อนนะชุดส้มๆนะมีนาเดียนะออกอากาศ เร็วไป <laughs> อ๋อเออมีมีออกอากาศเอ่อวันที่ห้า นะคะก็จริงๆออกวันที่ห้าพฤษภาแต่ว่า เขา เออเขาเลื่อนเพราะว่ามีถ่ายทอดสดคิดว่าคงเป็นอาทิตย์นี้ได้ออกแล้วนะวันนี้เลยนะอีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะออกออกอากาศแล้วนะคะรายการขับมันตาเนาะแล้วก็เออ อีกรายการดึงออกพุธหน้ามีคนเห็นโฆษณาแล้วแล้วเมื่อวานแม่ของคุณแอนนะคะแอนพี่สาวของคุณโอ ก็บอกว่าคุณแม่เห็นแล้วเห็นโฆษณาในในทีวีออกวันพุธหน้าตอนเช้า เอดิทกับเลวีได้ออกทีวีด้วย นะเพราะว่าเขาไปเรียนพอดีเลยนะคะ คราวนี้พอเอ่อสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกแค่นี้เองว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตของเรามันขึ้นขึ้นลงลงนะเจ้าก็สอนเราแล้วให้เราผ่านกระบวนการเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราก็พูดได้เต็มปากว่าเราขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณีนะคะแล้วก็บอกว่าจริงๆด้วยเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเรารู้ว่าเราต้องผ่านตรงนั้นไปแล้วไม่รู้แหละขอให้วางใจเหมือนกับเพลงที่มิกร้องนะเพลงชีวิตเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์กำลังเราก็อยู่ในพระองค์ มีอะไรอีกนะ <laughs> ทุกอย่างอยู่ในพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีค่ะนะอยากให้เป็นคำถามสำหรับวันนี้ของทุกคนด้วยนะว่าเรา เจออะไรไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเจอหนักกว่าเราด้วยนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเจอแต่สิ่งที่ดีอะไรเงี้ยต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆว่าถ้าคุณไม่เจอสิ่งที่เราคิดว่าไม่ดีเนี่ย ถือว่าพระเจ้าอวยพรคุณมากจริงๆนะแต่ว่าบางอย่างสิ่งที่เราเจอไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเสมอไป มีเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ อันนี้ชัดเจนนะคะเป็นคำยืนยันแล้วก็ชีวิตหนึ่งปีที่ผ่านมา ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะเนาะ เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะก่อนที่จะปิดการประชุมวันนี้นะ